สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ทำไมปิยบุตรสนับสนุนการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์มากกว่าการเป็นสาธารณรัฐ นายปิยบุตร แสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้าได้โพสต์ข้อความระบุว่าทำไมปิยบุตรสนับสนุนการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์มากกว่าเป็นสาธารณรัฐ คำถามคือในสังคมไทยตอนนี้มีคนส่วนหนึ่งมีความฝันอยากให้ประเทศเป็นแบบสาธารณรัฐแล้ว แต่อาจารย์ปิยบุตรยืนยันว่าประเทศไทยควรยังต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ต่อไป แต่จะต้องมีการปฏิรูป เหตุใดประเทศไทยจึงยังไม่ควรเป็นสาธารณรัฐ และเมื่อไหร่จะถึงจุดที่จะบอกได้ว่าเราควรจะเป็นสาธารณรัฐแล้ว คำตอบคือสำหรับคำถามนี้มีคำตอบอยู่2ประเด็น ประเด็นแรก เรื่องของระบบกฎหมายที่เป็นอยู่ในปัจจุบันไม่อนุญาตให้เปลี่ยนระบอบการปกครองและรูปของรัฐ ดังนั้นหากต้องการเปลี่ยนแปลงในระบบก็ต้องติดข้อจำกัดในเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามเอาเข้าจริงๆแล้ว พวกที่ทำได้ก็คือทหาร เมื่อไหร่ที่กองทัพก่อรัฐประหาร ยึดอำนาจ ฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งล้มระบบกฎหมาย ตั้งตนเป็นรัฐาธิปัตย์ พวกเขาก็ล้มสถาบันกษัตริย์ได้ ดังที่ปรากฏในหลายประเทศ เพียงแต่ว่าคณะรัฐประหารในประเทศไทยไม่ทำกัน แต่กลับพึ่งบารมีของกษัตริย์ ยืนยันให้มีกษัตริย์ต่อไป ในต่างประเทศเช่น สเปน และลิกเตนสไตน์ กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเลยว่าสามารถจัดการออกเสียงประชามติเพื่อเปลี่ยนรูปแบบการปกครองเป็นสาธารณรัฐได้ แต่การทำประชามติเรื่องนี้จะยากกระบวนการซับซ้อนและต้องได้คะแนนเสียงมากจริงๆ ประเด็นที่2 หากเราไปให้พ้นจากระบบกฎหมายที่เป็นอยู่มาพิจารณาเรื่องการต่อสู้ทางการเมืองและความคิดจิตใจของประชาชนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงนี่ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งแต่ส่วนตัวผมยังยืนยันว่าประเทศไทยยังต้องมีสถาบันกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ ผมมีเหตุผล2ข้อ ข้อที่1คือเราไม่รู้ว่าการรณรงค์เรียกร้องให้เป็นสาธารณรัฐแล้วสุดท้ายจะกลายเป็นสาธารณรัฐแบบใด จะเป็นสาธารณรัฐที่อยู่ดีๆมีคนคนหนึ่งที่เป็นนักปลุกระดมพูดแล้วคนเชื่อไปหมดจนกลายเป็นสาธารณรัฐที่เป็นเผด็จการอีกแบบหนึ่งหรือจะกลายเป็นอยู่ดีๆมีทหารฉวยโอกาสยึดอำนาจอยู่แล้วแล้วอยู่ยาวเป็นเผด็จการทหารก็ได้คือเราไม่รู้เพราะเราไม่เคยได้ออกจินตภาพเรื่องพวกนี้เลยว่าถ้าจะเป็นสาธารณรัฐจะเป็นสาธารณรัฐแบบใดข้อที่2ผมคิดว่าการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เป็นทางออกที่ทำให้เกิดความขัดแย้งและเสียเลือดเสียเนื้อน้อยกว่าการเปลี่ยนเป็นสาธารณรัฐโดยทันที สมมุติว่าวันหนึ่งเรายืนยันว่าจะต้องเปลี่ยนเป็นสาธารณรัฐในทันที ผ่านการปฏิวัติประชาชนลุกฮือขึ้น อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เอาแน่นอน ต้องขนกองกำลังเข้าปราบปราม และก็จะเกิดความขัดแย้งขนาดหนัก ถึงขั้นที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะจบด้วยอะไร ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครจะชนะ ไม่รู้ว่าจะมีการบาดเจ็บล้มตายอะไรกันขนาดนั้น ดังนั้นในสถานการณ์แบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ผมคิดว่าทางออกที่จะเป็นระบอบการปกครองที่ทุกฝ่ายสามารถอยู่ด้วยกันได้ ทั้งฝ่าย Royalist ฝ่ายที่อยากเป็นสาธารณรัฐ หรือแม้แต่ฝ่ายที่อยากเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ก็คือ Constitutional Monarchy ทั้งหมดนี้ผมจะประเมินจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน พิจารณาทั้งในตัวระบบ กฎหมายที่เป็นอยู่ และพิจารณาถึงสภาพการทางการเมืองที่เป็นอยู่ จึงเห็นว่าระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ จึงเป็นคำตอบ แน่นอนว่าพอผมพูดแบบนี้ คนที่เขาไปไกลกว่าก็จะบอกว่าผมไปสุดได้แค่นี้เองหรือ ก็สุดแท้แต่ไม่เป็นไร ตรงกันข้ามฝ่ายอนุรักษ์นิยม แบบกษัตริย์นิยมล้นเกิน ก็จะบอกว่าการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เท่ากับล้มเจ้า แต่จริงๆแล้วนี่คือการออกแบบระบอบการปกครองที่อยู่ร่วมกันได้ โดยที่คนในชาติ ณ เวลานี้ไม่ต้องทะเลาะกันมาก นั่นก็คือ Constitutional Monarchy แต่ในท้ายที่สุดประเทศไทยจะออกไปทางไหน ผมไม่ได้เป็นคนบอก ผมไม่มีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชแต่เพียงคนเดียวที่บอกว่าประเทศไทยต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ต้องอาศัยหลายๆอย่างผสมผสานกัน ทุกคนมีความคิดความเชื่อของตนเอง ผมก็กำลังรณรงค์ในความคิดความเชื่อของผม ณ เวลานี้ผมเชื่อว่า Constitutional Monarchy จะตอบโจทย์มากกว่าการไปเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชจำแลง หรือเป็นแบบสาธารณรัฐเลยในที่สุดแล้วผมไม่ได้เป็นคนชี้ชะตา แต่คนที่ชี้ชะตาทั้งหมดคือทุกคน การเมืองจะเดินไปทางไหน จะเดินไปถึงขนาดที่ว่าการปฏิรูปไม่เกิดสักที เพราะฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่ยอมขยับเลย ตัวสถาบันกษัตริย์และองคาพยพทั้งหลายก็ไม่ยอมปฏิรูปเลย จนคนเขามองว่าอย่างนี้ก็ไม่ต้องปฏิรูปแล้วหรือไม่คนที่จะชี้ชะตาได้ว่าประเทศไทยจะเป็น Constitutional Monarchy หรือจะกลายเป็นสาธารณรัฐ คือสถาบันกษัตริย์และองคาพยพรอบทั้งหมด ที่เป็นตัวชี้สำคัญ วิธีการที่จะทำให้ประเทศไทยไม่เป็นสาธารณรัฐ มีทางเดียวคือต้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ จาก Clubhouse ตอบทุกคำถาม ทำไมต้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ กับปิยบุตรแสงกนกกุล ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ